สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าพามาเบิ่งอันนี้จ้า โอ้ยเป็นตาอยากหัวแห้ง เป็นตาอยากหัวแนวใดนี่พี่น้องจ้าวิธีการปลูกเห็ดขอนเนาะจ้ะเนาะ อ่าเฮาปลูกแบบธรรมชาติแต่ว่าอ่าเมื่อฝนบ่ตกเนาะจ้ะขอน มีอ่าความชื้นบ่พอมันแห้งเฮาจะกระตุ้นโดยวิธีการเอา ขอนมาแช่น้ำเนาะพี่น้องเนาะเอาขอนมาแช่น้ำที่นี่แช่บ่ทันได้เอาขึ้นอยู่จ้ะบ่ทันได้เอาขึ้นอยู่บางทีล่ะพี่น้องพูนเฮ็ดได้นี่จ้ะ นี่ เฮ็ดเกิดเต็มข้าหนองเลยพี่น้อง โอ้โหยแต่เป็นกระตุ้นได้ดีคักจ้ะ นี่จ้ะเฮาก็เฮ็ดถูกวิธีอยู่นะคะ มาถูกทาง เฮ็ดเกิดลอยน้ำอยู่เลยจ้านี่นี่วิธีแล้วจ้ะเด้อวิธีกระตุ้นเฮ็ดจ้า ไปเบิ่งอีกขอนหนึงจะเอาขึ้นมาหันนะคะยกขึ้นมาหันนี่กำลังขึ้นนี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ล่ะจ้ะวิธีการกระตุ้นเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเอาขอนลอยน้ำนะคะ เอาขอนลอยน้ำเอามาแช่น้ำให้มันมีความชื้นนะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็เกิดเฮ็ดตัวนี้เขาก็จะเอายกไปเนาะค่ะเนาะ อาจจะยกไปพักไปคือเก่านะคะ ไปจุดเดิม นี่ค่ะ วิธีการนะคะปลูกเห็ด เห็ดขอนนะคะเห็ดขอน นี่ก็เอามาพักใบแบบนี้ค่ะขั้นแห้งแล้วก็เอาไปแช่น้ำอีกคือเก่ากระตุ้นอีกเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ก็เป็นผลงานนะคะ ตัวนี้ปล่อยให้เถาเพราะว่าเขาจะเอาไปซุปนะคะให้บ้านๆเลยนี่เก็บไปซุปเลยแล้วกันนะจ๊ะเนาะนี่นี่จ้ะ เขาก็จะเก็บไปซุปจ้าพี่น้องค่ะ ฝากพี่น้องไว้เด้อจ้าเด้อวิธีการกระตุ้นเห็ดก็คือ เอาขอนไปแช่น้ำแล้วเผาขึ้นมาพักอยู่ทั้งโคกเดี๋ยวเห็ดก็เกิดจ้า